โอ้
โอ้ยฟิล์มดูสิโฟกัสอะตัวสูงไม่มีเหมือนพี่ฟิล์มตัวเตี้ยจังเลยอะ
เดี๋ยวคอยอยู่นะโฟกัสเพราะฟิล์มมันสูงกว่าแน่นอน <laughs> ดูสิทุกคนโฟกัสงอนเลยเนี่ย <laughs> สรุปว่าเราชนะ เย้ โอ้ยเจ็บสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา หาอะไรกินดีกว่านี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำร้อนต้มไปแล้ว นี่ โอ้ยน่ากินมาก เทไปก่อนโอเคประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ปิดไว้ปิดฝาไว้ รอสัก5 ชั่วโมงไม่ใช่3 นาทีก็พอแล้ว
อ่ะพี่ฟิล์มกินมาม่าเหรอ
เอ้า มิมกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบโฟกัส
อ๋อเหรอโฟกัสก็ทำกินอยู่พอดีเลยอ่ะให้โฟกัสหน่อยสิน้ำร้อนอ่ะ
มา แกไม่กินแบบดิบๆเหรอ
ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ
โอเคก็ถามเล่นแม่
ไหนไหนพี่ฟิล์ม
ระวังร้อนระวังร้อนระวังร้อน เทให้ ก็น่ากินนะเนี่ย
ใช่
ระวังร้อนนะโฟกัส
โอเคพี่ฟิล์ม
โอเค
จะว่าแต่ของเราไม่มีส้อมไม่มีช้อนมาให้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยอยู่นั่นไง เอ็น โอ้ย โอ้ย
เอาหยิบไม่ถึงเหรอ
โอ้ย โอ้ย
พิมหยิบให้หยิบให้ นี่พิมหยิบเผื่อของพิมเลยแล้วกัน
พี่ฟิล์ม
ว่า
พี่ฟิล์มหยิบถึงด้วยเหรอ
เอ้าต้องหยิบถึงสิก็พิมตัวสูงอ่ะอุ้ยแต่ที่โฟกัสหยิบไม่ถึงนะก็เพราะโฟกัสตัวเตี้ย
โอ้พี่ฟิล์มอะไรเนี่ยก็โฟกัสยังไม่โตไงก็เลยหยิบไม่ถึงอ่ะ
อ่ะ อ๋อ กัสเตี้ย
โอ้พี่ฟิล์มสูงตายแหละ
ตัวโฟกัสอะ
ไปดีกว่า
ไปเลย แกล้งนิดแกล้งหน่อยก็ไม่ได้ ดูดิงอนเลย
โหอะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยแค่เรายังไม่โตมาหาว่าเราเตี้ย กินมะหมี่ดีกว่าเรา
เฮ้ย เอาอร่อยไหมโฟกัส
อร่อยพี่ฟิล์ม
โอ้ยโฟกัสนี่หนักฟิล์มนั่งแล้วเนี่ยกัสยังเตี้ยอยู่เลยอ่ะ
พี่ฟิล์ม
โอ้ย
แรงงั้นเนี่ย
แรงตรงไหนก็บอกว่ากัสเตี้ยเฉย
กัดกำลังโตอ่ะ
อ๋อ
อ่ะได้พี่ฟิล์ม เป็นไงล่ะโฟกัสอะสูงกว่าพี่ฟิล์มแล้ว
ไหนลองนั่งมั่งสิ มันสูงกว่าโฟกัสแล้ว
ได้ โฟกัสสูงกว่าพี่ฟิล์มแล้วดูสิสูงกว่ามากเลยอะ
อุ้ย ทำไมอะโฟกัสฟิล์มสูงกว่านะ
ยืนไม่ได้แล้ว ไม่สนใจแล้วไปดีกว่าพี่ฟิล์ม โอ้ อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยเราเตี้ยนิดเตี้ยหน่อยก็ไม่ได้พี่ฟิล์มอะสูงแย่แหละขี่รถดีกว่าเราไม่สนใจพี่ฟิล์มหรอก
เฮ้ยโฟกัสทำไรอ่ะขี่รถเล่นเหรอเฮ้ยอย่างนี้เราก็ตามไปแกล้งดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยโฟกัสหยุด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 ทำไรอ่ะขอนั่งด้วยดิ อยู่นั่งหลังแล้วกันไปขี่ไป
จะนั่งเหรอจะนั่งเหรอ
เออ ไป
อ่ะก็ได้ก็ได้
ขี่ก็ได้ขอนั่งหลังหน่อย อ่ะไป
มาปะ
ไป ไปสิ ไปโฟกัสขี่เล่นใช่ไหม ขี่วนเหรอโอ้ย โอ้ นี่โฟกัสฟิล์มว่านะแค่ฟิล์มนั่งอยู่เนี่ยฟิล์มก็สูงกว่าโฟกัสอีกอะ
โอ้พี่ฟิล์มอะไรเนี่ยขี้โม้อีกแล้วนะโฟกัสตัวเตี้ยนิดตัวเตี้ยหน่อยก็ไม่ได้
อ้าวทำไมอะ
อ่ะได้
ทำอะไรทำอะไรโอ้ย โอ้ย โฟกัส
เป็นไง
โฟกัส
เป็นไงตัวของพี่ฟิล์มไหม
ฟิล์มสูงกว่าโฟกัสอีกอะดูสิโอ้ยอากาศดีไอ้อากาศดีจังเลยแถวเนี้ยโอ้
อะไรพี่ฟิล์มขิงอีกแล้วไม่อยู่แล้วไปดีกว่าพี่ฟิล์มอยากเล่นก็เล่นเลยนะก็ไม่อยู่แล้ว
นี่โฟกัสดูดินี่ฟิล์มเหยียบเบาะให้ด้วยนี่ ดูกับโฟกัสอีก ตามแกล้งน้องต่อดีกว่า เราไม่ได้โฟกัสเราด้วยเราด้วย
โหอะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยบนเนียนนะขิงเราทั้งวันเลยว่าเราอะตัวเตี้ย โมโหจริงเลยเนี่ย เป็นไงมาอีกแล้วจะขิงอะไรอีกเนี่ย พี่ฟิล์มมีอะไรจะขิงอะไรโฟกัสอีกเนี่ย
ไอติมอร่อยไหมโฟกัส
อร่อยทำไมอะ
อ๋อฟิล์มก็จะบอกว่าแค่ฟิล์มนั่งพิงอะฟิล์มก็ยังสูงกว่าโฟกัสเลยอะ
นั่นไงว่าแล้วจะมาขิงเราอีกรอบนึง เหรอพี่ฟิล์ม
อือฮึ
ขอดื่มก่อน
ทำไม
ฟังหน่อย
โอ้ยหยด ทำไรอะจะยืนบนนี้เหรอมันเอ็นนะ โอ
ก็ถูกพี่ฟิล์ม้ดูสิโฟกัสตัวสูงพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มแบบตัวเตี้ยจังเลยอ่ะ
งั้นได้ฝากเธอก่อนโฟกัส
ขอโฟกัส
ฟิล์มจะยืนตรงนี้โด เฮ้ย ฟิล์มยังสูงไม่เท่าเลยอะโฟกัสสูงกว่าฟิล์มอีกอะแล้วมันเอ็นด้วยอะ
เฮ้ยลองละลอง
เฮ้ยนี่โฟกัสเดี๋ยวโฟกัสดูอันนี้นะนี่มีสูงกว่าแน่นอน เราคิดไอเดียอะไรดีๆออกเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวคอยดูนะโฟกัสเพราะฟิล์มมันสูงกว่าแน่นอนปีนอันนี้เลย
ปีนเลยเหรอ
นี่เป็นไงโฟกัสนี่แค่ฟิล์มนั่งนะยังพันยืนเลยถ้าจะยืนนะสูงกว่าโฟกัสอีก
ไม่จริงเลยพี่ โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรนี่อะไร
โอ้ย
เป็นไงล่ะ
เอาพี่ฟิล์มถ้าพี่ฟิล์มอยากสูงนะก็สูงไปคนเดียวเลยโฟกัสไม่แข่งด้วยแล้ว
<laughs> ดูสิทุกคนโฟกัสงอนเลยเนี่ย <laughs> ถือว่าเราชนะ เย้ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ
พี่ฟิล์มเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยโฟกัส
โอ้ย
ตกลงมาจากกำแพงอ่ะ
ฟิล์มไหวไหมเนี่ยดูสิเลือดเลยอ่ะไหนไม่ต้องอะไรเลยพี่ฟิล์มตรงนี้ก็มีเหรอ
โอ้ย หั วแตก
โอ้พี่ฟิล์ม้
โอ ยโฟกัสเจ็บมากเลยอ่ะ
พี่ฟิล์มเอาจริงๆนะเราไม่น่าแข่งกันเลยโฟกัสว่าถ้าเราไม่แข่งกันตั้งแต่แรกนะมันคงไม่เกิดเรื่องอย่างนี้หรอก
โอ้ย โฟกัสความจริงอะฟิล์มก็แค่หยอกล้อโฟกัสเล่นแค่นั้นแหละฟิล์มขอโทษนะโฟกัสฟิล์มไม่น่าแกล้งโฟกัสเลยอะ
โอ้พี่ฟิล์ม ไม่เป็นไรพี่ฟิล์ม
โอ้แต่ฟิล์มก็ไม่น่าปีนด้วยอะ
โฟกัสว่านะไปหาหมอกันก่อนดีกว่า
ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆอย่าไปปีนที่สูงกันนะครับผมเพราะว่าอาจจะตกลงมาหัวแตกหรืออาจจะมีแผลเจ็บตัวเจ็บหัวโอ้ย
โอเคไปหาหมอดีกว่า
โอ้ย ระวังกันด้วยนะครับโอ้ยเจ็บมากเลยอะ โอ้ยไปกันไป
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะ
โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดแต่ความในใจที่มีต่อ เธอ
Thank you for having นะ
อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ
ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน so much thank you very so much thank you very so much oh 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 the door จะเปิดประตูหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามเธอเป็นคำตอบนั้นทุกๆข้อความและจะให้ความรักเป็นล้านหัวใจ
วันที่พบเธอจากที่เคยเท่าๆกับกลายเป็นสดใสเป็นความรักและความเข้าใจ
เป็นเพราะเธอรู้ไหม it's only you.